Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้ก็เป็นวันหยุดราชการด้วยเนาะครับคณะผู้บริหารสถานศึกษาและครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญต่างก็มาแสดงความยินดีดีใจต้อนรับครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับ เพิ่งท่านเพิ่งย้ายมาลงตำแหน่งผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตด้วยมาด้วยกันสองท่านครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับก็ว่าที่ร้อยตรีวิชากรวงจริยกรครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญและครับรองผู้อำนวยการครับนางแสงเดือนสายโสภาครับก็ต่างก็ได้ดีใจครับที่ได้มาพัฒนาการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ <laughs> คณะคณะผู้บริหารสถานศึกษาต่างก็ดีใจครับได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ได้มีผู้อำนวยการสำนักงานเขตเอ่อครับท่านเราก็ย้ายไปคนใหม่ก็ย้ายมาแทนตำแหน่งครับในด้านพัฒนาในด้านการศึกษาจะเห็นได้ว่าครับผู้อำนวยการ สถานศึกษาและประธานกลุ่มเครือข่าย ในด้านการศึกษาก็จะมีกลุ่มเครือข่ายครับกลุ่มเครือข่ายก็มีหลายๆโรงครับก็จะมีหลายกลุ่มครับที่มาทุกกลุ่มครับมาแสดงความยินดี และครับในด้านผู้ทรง คุณวุฒิและก็มีอกคส มีอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตก็มาครับแสดงความยินดีครับท่านธนัญชัยสายสุดนี่แต่ก่อนอดีตครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ครับท่านธนัญชัยสายสุดและก็อดีตผู้อำนวยการครับอดุลกองทองก็มา ครับได้ก็อดีตผู้อำนวยการครับเนี่ยสมโพธิเศรษฐาวงศ์ครับก็หลายท่านครับก็ได้มีมีคณะอกคสเอ่ออกสนี่ก็ครับมีบทบาทสำคัญในด้านการพัฒนาการศึกษาด้วยก็มาแสดงความยินดีครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านี่แหละครับในด้านการศึกษา ก็พัฒนาครับให้เอ่อมาเรื่อยๆ <laughs> ครับ นี่ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีครับวิชากรก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่เสมอว่าครับการศึกษานี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการศึกษานี้ก็ให้มีความเปลี่ยนแปลงครับคนที่มีการศึกษาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านในด้านความคิด
ส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขตสี่แล้วก็ จากสำนักงานเขต
พลังกายที่เข้มแข็งนะครับ พลังใจที่แข็งแรงนะครับ มีสุขภาพในท้ายสุดนี้ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่พวกเราเคารพนับถือ อันที่อันมีพระมงคลรุ่งเรืองเป็น สำคัญยิ่งนะครับ จงอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านได้ประสบความสุขความเจริญทั่วหน้ากันนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ครับนั่นคือ